With your food? สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน อันนี้คือตัวอย่างจากคลิปวิดีโอที่แล้วตอนที่2นะคะ Maybe go home? Why?
เนื่องด้วยลูกชาย Tukta เขายังไม่อยากกลับบ้านนะ คะเขา
Your sister waiting for us.
บอกให้ Tukta พาไปอีกที่หนึ่งที่เขาชอบนะคะ
Okay?
เดี๋ยวมาตาม Tukta ไปด้วยกันได้เลยค่ะ ว่า Tukta จะพาลูกชายไปที่ไหนนะคะ
จะมาที่แบบว่า dollar store นะคะผู้อากาศหนาวเย็นหิมะลงด้วยนะคะ หิมะลงนิดหน่อยค่ะ อันนี้คือ dollar store ที่อยู่แถวบ้าน Tukta นะคะ ฝั่งโน้นไปทางโน้นก็เป็นแมคโดนัลล์นะคะ แล้วก็เป็นสตาร์บัค
The dollar store.
อันนี้ที่อยู่ใน Gap นะคะราคาเข้าไปใน Dollar Green Store นะคะนะโอเค ของขายเยอะแยะเลยนะคะ dollar store นี่ก็คือแบบจะถูกกว่าห้างปกตินะคะ เขาจะเฉพาะของที่ประมาณ1เหรียญ เหรียญกว่าที่ราคาไม่เยอะนะคะ มาขายดูสิของเล่นเยอะลูกชาย เลยอยากมา
Oh, that's a toy, right?
ค่ะ ของเล่นเห็นรถบ่ได้เด้ค่ะ
Yeah, Blue Yoshi. It's Blue Yoshi. What the? My sister had that gun. The blue and orange one.
Oh, this one? This one?
Yeah.
Oh.
Whoa, this guy's so cool. He has a toy gun. No?
What do you think? Yes.
It's big giant Play-Doh.
Okay.
I never seen a pizza. Look, that's so funny.
What is so funny?
This pizza is walking. That's so funny.
May I see?
Yeah, sure. It has feet
Uh-huh.
going. Wait, what is it? What is this cat doing here? That's actually big giant Hot Wheels. Is that big giant Hot Wheels? This is the fastest race car because it has a speed boost right here.
Which one? Oh, okay.
Right here.
You pick it up?
Yeah.
Oh.
Okay. So this is gonna blast off. Woohoo!
Mm-hmm.
So cool.
Okay. All right. Pick it up.
Yeah.
Yes.
That's so cool. Can I go now?
Okay. <laughs> ใส่แล้วก็เต้นได้ท่านผู้ชมเอ้ย โอเค
It Have fun like this one too.
เออโอเค เต้นดิ เต้นท่าอื่นได้ปะลูกโอ้ nice
หลังจากที่ซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ Tukta ก็กำลังเดินทางกลับบ้านเด้อค่ะ อันนี้ก็คือแกปนะคะ แถวที่ใกล้ๆคริสเตียนาที่ Tukta อาศัยอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศสวยงามอุ้ยท่านผู้ชมคะเห็นน้องวัวบ่ค่ะเนี่ยค่ะ เห็นน้องวัวแล้วก็อดที่จอดรถไทยอันวิวบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำบ่ได้ค่ะ อยู่แถวแถวบ้าน
ยังกันลูก
Tukta เองค่ะ
เอาโดน โอ้ย มองไม่เห็นแสงไฟลูก The light cover you, we cannot see you. โอ้ย Come down.
I can go.
ไปนอนไปนอนไปนอน โอเคแล้วฝันดีค่ะ
หลับฝันดี
ค่ะ
ค่ะ
bye bye.
Bye.
Good night.
Good night.
<laughs> ฝันดีครับทุกคน <laughs> หลับฝันดีครับ
สวัสดีครับ
Good night, Snowbell. Snowbell, good night.